เดือนนี้การงานมีโปรเจกต์ใหม่ๆพุ่งเข้าหา งานเยอะ เงินก็เยอะ ใช้เงินสนุกค่ะ ด้านความรัก คนโสดสนิท รางวัลของคนรอ หากันจนเจอแล้วค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักแบบไร้สถานะ ทะเลาะกันเพื่อหาจุดสมดุลเพื่อที่จะไปต่อกันให้ได้ และคนที่มีคนรักแบบชัดเจนแล้ว ปรับตัวเข้าหากันได้ดี ร่วมกันสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ของชาวราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงินและความรัก โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งท่านที่ไม่ทราบลัคนาเพราะว่าคุณไม่มีเวลาเกิด คุณอาจจะทราบแค่วันเดือนปีเกิดเท่านั้นนะคะ มันจะดูดวงตามหลักของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทราบวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดครบถ้วนนะ ก็แปลว่าคุณสามารถที่จะทราบได้ทั้งลัคนาและราศี ตรงนี้คุณสามารถดูได้ทั้ง2คลิปประกอบกันเลยค่ะ ดูแล้วถ้าคำทำนายย้อนแย้ง อันนี้คงต้องแนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เพื่อที่จะดูว่าคุณจะตรงกับอันไหนมากที่สุดค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดสามารถเข้ามาถามกันได้ใน LINE นะคะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ที่ description ใต้คลิปนี้แหละค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงการงานการเงินก่อนเลยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะไพ่ที่ขึ้นมาเลยแบบโดดเด่น ก็คือไพ่8ไม้เท้า นั่นแปลว่ามีการงานที่จะพุ่งเข้าหาตามลักษณะของ8ไม้เท้าแบบนี้เลยนะคะ พุ่งเข้ามาแบบนี้เลย ไม้เท้านะคะ คือเรื่องของการงาน คือเรื่องของการมีไฟในการทำงานค่ะ ดังนั้นคุณจึงจะมีโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหน คุณอยู่ในองค์กรก็จะมีโปรเจกต์ที่ถูกหยิบยื่นมาให้ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็อาจจะคิดถึงโปรเจกต์ไอเดียอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะทำใหม่ๆ กับสินค้าของคุณหรือกับบริการของคุณ หรือบางทีอาจจะอยากหาสินค้าหรือบริการใหม่ๆ มานำเสนอลูกค้า ไอเดียบรรเจิด แล้วก็มีความคิดเป็นลำดับขั้นตอน มีการวางแผนงานที่ดี ที่จะทำให้การงานของคุณนั้นไปในรูปแบบที่เป็น step by step นะคะ ดังนั้นทิศทางทางด้านการงานของคุณจึงมาทรงดีในช่วงนี้ ถึงแม้จะมีงานพุ่งเข้าหาแต่ก็ไม่ยุ่งเหยิง งานเต็มไม้เต็มมือเลยล่ะค่ะ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยจะมีความสุขเลยเวลาที่งานเต็มไม้เต็มมือ เพราะว่ายิ่งทำยิ่งเหนื่อยยิ่งได้เงินเยอะ ส่วนมนุษย์เงินเดือนอย่าไปน้อยอกน้อยใจว่าทำเยอะเท่าไหร่ก็ได้เงินเดือนเท่าเดิมไม่เห็นจะได้เพิ่มอย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะตรงนี้มันเป็นช่วงเวลาสะสมคะแนนบุญ แต้มบุญของคุณจะไม่หายไปไหนนะคะ เพราะเจ้านายเขาก็ดูเอื้อเอ็นดูคนดีนะ ในตำแหน่งเจ้านายเนี่ยได้ไพ่ที่สวย ได้ไพ่ของคนที่มีเมตตา ได้ไพ่ของคนที่รู้สึกว่าอยากที่จะสนับสนุน แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้มี จุดหรือว่ามีโอกาสที่จะทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่เจ้านายเนี่ยเขาก็มองอยู่พร้อมที่จะสนับสนุนคุณเสมอดังนั้นการงานทำงานที่หนักหนาสาหัสของคุณในช่วงนี้ไม่ใช่คำว่าหนักหนาสาหัสดีกว่านะมันดูเหนื่อยเกินไปการทำงานเยอะของคุณในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะงานเยอะขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ได้เสียเปล่านะมีคนคอยมองมีคนคอยให้กำลังใจโดยเฉพาะเจ้านายเนี่ยเก็บแต้มบุญคุณเอาไว้อยู่รอคอยว่าเมื่อถึงโอกาสที่จะมีตำแหน่งอะไรเปิดเนี่ยเขาก็จะสนับสนุนคุณเต็มที่การงานเต็มไม้เต็มมือนะคะการเงินก็ไม่แย่เพราะว่ามีภาพไพ่การเงินที่เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการแน่นอนแหละงานพุ่งเข้าหาก็ต้องมีเงินเพิ่มฟรีแลนซ์ก็เหมือนกันมีงานเข้าเยอะคุณรับลูกค้าเยอะคุณก็ได้เงินเยอะนะอันนี้เป็นภาพของการเงินที่เข้ามาอย่างดีแต่การเงินนะภาพมันดูไม่อู้ฟู่เท่าไหร่มันเป็นแค่ไพ่สี่เหรียญเพราะว่าคุณใช้จ่ายเก่งในช่วงเดือนนี้ค่ะเห็นอะไรก็อยากซื้อไปหมดเลยอยากจับจ่ายใช้สอยไปหมดเลยด้วยลักษณะของไพ่7ถ้วยนะคะ7ถ้วยคือเรื่องของคนที่มีพูดง่ายๆคือมีกิเลสนะคะหรือมีความฟุ้งเฟ้อมีความคิดอะไรบางอย่างว่าอยากได้อะไรแล้วมันต้องได้แล้วมันรอไม่ได้มีเงินเข้าปุ๊บก็ไปซื้อปั๊บเลยทำให้ช่วงเวลานี้นะคะคุณใช้เงินเก่งใช้เงินสนุกแต่เงินเก็บที่คุณควรจะมีมากขึ้นเนี่ยดันมีไม่ได้มากขึ้นคุณอาจจะมีรายได้เยอะขึ้นจากปกติซึ่งควรจะมีเงินเก็บเยอะขึ้นแต่เปล่าไอ้รายได้ที่เยอะขึ้นตรงนั้นส่วนต่างตรงนั้นเนี่ยเอามาซื้อของอะไรบางอย่างหมดเลยซื้อแล้วก็ฟินด้วยก็เอาเป็นว่าคุณทำงานหนักคุณทำงานเหนื่อยคุณมีเงินเข้ามาคุณก็เอาไปให้รางวัลแก่ตัวเองก็ไม่เป็นไรขอแค่ว่าคุณมีเงินไปใช้หนี้ก่อนถ้ามีหนี้คุณยังมีเงินเก็บที่คุณจำเป็นจะต้องเก็บนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าคุณมีตรงนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณกันเงินเอาไว้เรียบร้อยแล้วคุณมีเงินเหลือจะเอาไปใช้จ่ายให้มันสนุกเพื่อสมกับการที่ทำงานหนักมาก็ถือว่าเป็นการใช้เงินที่ดีนะคะ ทีนี้คนรอบข้างต่อเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเจ้านายให้ความเอื้อเอ็นดูคนดีไม่มีปัญหาอะไรเพื่อนร่วมงานก็ดีเพื่อนร่วมงานได้ไพ่ Lovers นั่นแปลว่ามีความกลมเกลียวกันดีในที่ทำงานมีการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันดีมีความสมัครสามัคคีกันในหมู่ในแผนกของคนที่อยู่ในแผนกของคุณอันนี้ก็ดี ในขณะที่คนที่มีลูกน้องอันนี้มีจุดที่ต้องระมัดระวังลูกน้องช่วงนี้นะคะจะหัวดื้อหัวแข็งเพราะว่าได้ไพ่ราชาถือดาบนั่นแปลว่าเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงเป็นคนที่ดื้อเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเชื่อฟังใครเท่าไหร่แล้วก็เป็นคนที่เป็นลูกน้องคนยากเพราะอยากจะเป็นเจ้าคนนายคนดังนั้นบางทีลูกน้องอาจจะทำงานไปในทิศทางที่เขาอยากจะทำซึ่งถ้ามันตรงกับทิศทางที่คุณอยากจะให้เป็นอันนี้คุณยิ้มได้เลยสบายใจได้เลยเพราะเขาจะทำงานเต็มที่เขาเก่งนะคะแต่ถ้าเกิดมันไปคนละทิศทางคนละ direction ที่คุณต้องการให้ไปวิธีการทำงานหรือเป้าหมายถ้ามันผิดไปเนี่ยเหนื่อยแล้วที่จะต้องไปโน้มน้าวนะคะแล้วคนหัวแข็งเนี่ยบางทีก็โน้มน้าวยากดังนั้นคุณต้องมี incentive คุณต้องมีวิธีการลูกล่อลูกชนทั้งพระเดชพระคุณคุณจะต้องใช้ในการที่จะโน้มน้าวให้คนทำงานกลุ่มนี้หรือว่าบุคคลนี้ที่ เก่งแต่หัวดื้อเนี่ยนะคะให้เขาอยากทำงานให้กับคุณด้วยความเต็มใจให้ได้ อันนี้มันก็เป็นกึ่นของคุณแล้วล่ะนะคะ คนที่เป็น manager เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณทำงานเก่งอย่างเดียว แต่คุณต้อง manage คนต้องบริหารคนได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัวบททดสอบคุณว่าการเป็น manager ของคุณเนี่ยคุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะเป็น manager คุณก็จะมีประสบการณ์ในการที่จะบริหารคนประเภทนี้แหละค่ะ ทีนี้บทสรุปในเรื่องของชีวิตการงาน อันที่จริงแล้วการงานคุณดีนะ การงานคุณดี แล้วก็การเงินคุณก็ดี แต่คุณจะไม่ค่อยเหลืออะไร ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเงินเก็บก็ไม่ได้มีเพิ่มนะคะ มีแต่เงินเดิมๆ เพราะว่าเงินที่ได้เข้ามาเพิ่มก็ใช้จ่ายไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วต้องระมัดระวังในช่วงปลายเดือน มันเหนื่อย เพราะว่าคุณแบก10ไม้เท้าอย่างเงี้ยเอาไว้ทั้งเดือนเลย ปลายเดือนจะมีความรู้สึกโอ้โหมันเหนื่อยมันล้านะคะ แต่ใช้ชีวิตระหว่างเดือนเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ งานก็คือเขาเรียกว่า work hard play hard ก็คือทำงานก็ทำงานเต็มที่ ถึงเวลาหยุดพักก็ใช้เงินเต็มที่นะคะ พอถึงเวลาไปปลายเดือนเนี่ยระมัดระวังหน่อยมันจะเกิดความเบื่อหน่าย เหมือนอะไรทุกอย่างมันซาซาลงแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมอะไรก่อนหน้านั้นมันยุ่งเหยิงมันอะไรเต็มไปหมดเลย ตอนนี้มันเหมือนอยู่ดีๆมันก็อ่ะงานโปรเจกต์เสร็จนะคะ เงินมาดูในบัญชีอ้าวเงินพิเศษที่ได้มาใช้ไปหมดแล้ว ไม่เหลือเงินให้ใช้แล้วนะมันอาจจะมีความรู้สึกตรงนี้นิดนึงอยู่ในช่วงปลายเดือน แต่ภาพรวมแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ชีวิตยังมั่นคงดีค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการงานการเงิน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงความรักค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ เริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทก่อนเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรางวัลสำหรับคนรอค่ะ ชาวกุมที่โสดมาเนิ่นนาน แล้วก็ทำตัวอยู่ในศีลในธรรม ไม่ไปโปรยเสน่ห์ใคร ไม่ไปให้ความหวังใคร แล้วก็ทำให้เขาเจ็บช้ำ ไม่ไปคุยซ้อน คบซ้อนอะไรกับใครนะคะ ตอนนี้ล่ะค่ะ คุณจะได้รับความรัก คุณจะได้รับบุญที่คุณสะสมมาเนี่ย จะได้รับบุญสนองแล้ว คุณจะเจอกับคนที่เขามีความจริงใจ กับคนที่เขารักจริงหวังแต่งเข้ามา เป็นไพ่10ถ้วยนะคะ 10ถ้วยคือความรู้สึกว่าอยากจะหาครอบครัว คนคนนี้เนี่ยเขาก็ตามหาคุณอยู่เหมือนกัน เขาอยากมีใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเขา เข้ามาเป็นความรัก เข้ามาเป็นความอบอุ่น แล้วก็อยากจะมอบความอบอุ่น ความรักจากใจเขาเนี่ยให้กับใครสักคนหนึ่ง แล้วเขากับคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอกัน อาจจะได้เจอกันจากการทำงาน หรือว่าได้เจอกันจากการเดินทางระยะสั้นนะคะ เพราะว่าไพ่เป็นเด็กถือไม้เท้าคือเรื่องของงาน หรือเรื่องของการเดินทาง และก็อาจจะได้เจอกันจากการที่เครือญาติแนะนำมาก็ได้ เพราะว่าไพ่10ถ้วยคือไพ่ของครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีเพื่อนเพื่อนเขาอาจจะมีลูกนะคะ เป็นลูกของเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ หรือว่าคุณป้าคุณอาคุณน้าที่เขามี เพื่อนนะคะอาจจะแนะนำให้รู้จักกันซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการรู้จักกันที่เริ่มต้นด้วยดีมีความรู้สึกดีต่อกันนะคะมีความรู้สึกประทับใจเจอกันแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่า <coughs> เราหากันจนเจอเราต้องการที่จะตามหาเขาเหมือนกันคนที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวคนที่จะเข้ามาเป็นความรักเขาก็เช่นเดียวกันค่ะ ความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างดีนะในช่วงต้นเดือนนะคะแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีจุดเหมือนกันพอรู้จักกันได้สักพักหนึ่งมันจะมีเกณฑ์ที่มีนิสัยอะไรบางอย่างของตัวเราและตัวเขาที่เริ่มเห็นถึงความแตกต่างอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นคู่บุญคู่วาสนาเป็นคู่ที่เหมือนมาเพื่อหากันและกันก็จริงแต่คนเราที่มาจากต่าง background ต่าง ที่นะคะเติบโตกันมาคนละแบบกันเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีจุดที่ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันบ้างเจอจุดที่ไม่เข้าใจกันอยู่นะคะเป็นลักษณะของราชินีดาบนั่นก็แปลว่าคุณก็เป็นตัวของคุณเขาก็เป็นตัวของเขามีความเป็นตัวเองสูงด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ไม่ค่อยที่จะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่าไหร่บางครั้งการที่คุณตามหาคุณรอนั่นแปลว่าคุณน่ะอยู่เป็นโสดมานานนะคุณรอคุณไม่ไปคบหาใครเรื่อยเปื่อยใครก็ตามที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณก็ไม่ได้ไปคบค่าเวลาคุณรอมันเนิ่นนานบางทีมันทำให้การเป็นตัวของตัวเองมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆกับการที่เราไม่มีใครมานานมันก็ทำอะไรก็ใช้ชีวิตเดี่ยวทำอะไรคนเดียวไปไหนก็ไม่เคยที่จะต้องไป รายงานใครนะคะไม่ต้องไปห่วงใครมันก็จริงๆแล้วคุณก็มีความสุขในความโสดของคุณนะมันก็เริ่มชินตรงนี้พอมีคนนี้เข้ามามันก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันไปไหนมันก็ต้องคอยรายงานไปไหนมันก็ต้องคอยบอกหรือเขาไปไหนอย่างเงี้ยปกติเราก็ไม่เคยที่จะต้องมีใครมารายงานพอเขามารายงานแล้วบางทีพอเขาไม่ได้ทำเราก็เริ่มรู้สึกเหมือนหงุดหงิดหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนจากสถานการณ์ของคนที่โสดมาเนิ่นนานมาสู่คนที่จะมีใครสักคนบางครั้งมันเหมือนทำตัวไม่ค่อยถูกเหมือนกันเราก็ยังรักความอิสระแต่อีกใจนึงเราก็อยากมีคู่อยากมีคนรักเขาก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะเขาก็รอคอยมาเนิ่นนานเหมือนกันกว่าจะได้มาเจอคุณเนี่ยซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้ความเป็นตัวเองสูงตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีการปรับมันต้องมีการลดมันต้องมีการมาผสมผสานเอาสีสองสีของคนสองคนบางคนอาจจะเป็นสีฟ้าอ่อนบางคนอาจจะเป็นสีชมพูมันมาเจอกันแล้วบางทีมันไม่ผสานกันนะคะเดี๋ยวมันจะต้องมากลมกลืนกันในที่สุดนะต้องใช้เวลาในช่วงนี้เนี่ยจริงๆก็ดีที่ได้เรียนรู้เร็วว่าเรามีนิสัยแบบนี้เขามีนิสัยแบบนี้รีบเรียนรู้กันไปซะเร็วๆนะคะจะได้รีบปรับกันในช่วงนี้ สุดท้ายยังได้ไพ่1ถ้วยนี่คือไพ่สรุปนั่นแปลว่าความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่จะปรับเข้าหากันได้ดีถึงแม้จะเจอจุดสะดุดบ้างก็ตามแต่จุดสะดุดนั้นไม่ใช่จุดใหญ่อะไรยังดูแล้วมันก็ยังรู้สึกว่าโชคดีจังที่หากันจนเจอโชคดีจังที่ไม่ต้องเป็นโสดต่อไปแล้วนะคะถึงแม้ว่าเราจะต้องยอมลดความ อิสระอะไรบางอย่างลงเขาก็เหมือนกันแต่มันก็ยังรู้สึกว่าเต็มใจที่จะลดตรงนั้นแล้วก็เต็มใจที่จะปรับตัวเข้าหากันเพื่อจะไปต่อร่วมกันให้ได้จึงเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นช่วงเวลาอันดีต้อนรับเดือนวาเลนไทน์เดือนแห่งความรักเดือนนี้สำหรับชาวกุมนะคะแล้วก็หลายคนก็มีวันเกิดในช่วงเดือนนี้ด้วยก็อาจจะเป็นของขวัญวันเกิดของคุณในช่วงนี้ก็คือได้มีแฟนกับเขาสักทีแหละ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะสถานการณ์เริ่มต้นมาด้วยความอึดอัดนะคะเหมือนว่ามันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงมันพัฒนาไม่ได้สักทีอยู่ในจุดที่จะดีก็ไม่ได้ดีเต็มที่จะเสียก็ไม่ได้เสียขนาดหนักแต่มันไม่รู้ทำไมมันเปลี่ยนสถานะจากคนคุยไปเป็นคนรักไม่ได้มีภาพของการหวงความโสดใครคนใดคนหนึ่งไม่คุณก็เขาหวงความโสดยังรักอิสระอยู่นั่นคือหนึ่งเหตุผลที่ยังไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งๆที่จริงๆมัน ดำเนินมาเนี่ยมันก็ดำเนินมาด้วยความรู้สึกดีที่มีต่อกันทั้งคู่และมีภาพของการที่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนที่ไม่ยอมปรับตัวไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออีกคนหนึ่งคนหนึ่งก็รักความโสดอีกคนหนึ่งก็มีความเป็นตัวตนสูงอันนี้จะเป็นใครคุณต้องไปรู้ของคุณเองนะคะเนื่องจากว่าไพ่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้บอกชัดเจนว่าเป็นใครอะนะ แต่ฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายใดนี่แหละจะต้องเป็นอย่างสองอย่างเนี้ยซึ่งมันทำให้การที่จะมา ประสานกันมีความสัมพันธ์กันพัฒนาการเปลี่ยนจากคนคุยไปสู่การเป็นคนรักเนี่ยมันยากมันจะไปง่ายได้ยังไงในเมื่ออีกคนนึงยังรักคนโสดอยู่เลยในขณะที่อีกคนนึงมันยังมีความเป็นตัวตนสูงการที่คนเราจะมีความรักจะมีคนรักจะมีอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตมันต้องลดตัวตนนะคะถ้ามีอัตตาสูงมีความเป็นตัวเองสูงบางทีมันไปไม่ค่อยรอดก็เลยไม่ไปสู่จุดนั้นไม่ได้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงเดือนนี้นะคะการทะเลาะเบาะแว้งไพ่ใบนี้เนี่ยจริงๆไม่ถึงขั้นหนักถึงขนาดทะเลาะแล้วเลิกคุยกันไปเลยไม่ใช่แต่ออกแนวแง่งอนแล้วก็มีการห่างกันเล็กน้อยนะคะมีการคุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยเหมือนอารมณ์เสียใส่กันเล็กน้อยแต่ไม่ถึงขั้นด่าทอหรือว่าพูดจารุนแรงต่อกันไม่จนกระทั่งกินแหนงแคลงใจคงไม่ถึงขั้นนั้นนะคะตรงนี้จุดตรงนี้ทำให้มีความห่างกันในช่วงหนึ่งมีเกณฑ์ที่จะแยกห่างกันไปในระยะหนึ่งนะคะอาจจะเป็นประมาณ 7-8 วันอะไม่น่าจะเกินนี้แหละนะคะเพื่อที่จะไปคิดทบทวนอะไรบางอย่างแต่เสร็จแล้วก็จะกลับมาใหม่นะคะจะมีการพยายามลดตัวตนต่อกันและกันนะคะในที่สุดแล้วเนี่ยพอเราได้ไปห่างและเราได้คิดว่าคนที่รักความโสดพอไม่มีคนนึงอยู่เราก็เริ่มรู้สึกว่าไอ้ความโสดมันเหงาเกินไปนะคะหรือการเป็นตัวตนสูงพอไม่มีเขาเราก็รู้สึกว่าเราตัวตนสูงเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาอยู่คนเดียวมันก็เหงานะคะดังนั้นก็เลยยอมแล้วนะคะการที่ แยกกันไปตรงนี้เนี่ยทำให้คิดถึงกันมากขึ้นก็เลยคิดว่าจะต้องลดแหละลดความต้องการที่จะเก็บความโสดเอาไว้ลดความต้องการที่จะมีอัตราสูงเนี่ยลงแล้วก็พยายามจะมาหาจุดตรงกลางเพื่อที่เจอจุดสมดุลกันให้ได้และเมื่อมาหากันจนเจอได้เนี่ยความรักมันก็ขึ้นมานะคะมีโอกาสที่จะพัฒนาจากจุดที่คุณทั้งคู่มาเจอกันตรงกลางแล้วยอมคนหนึ่งต้องยอมลดอะไรบางอย่างอีกคนก็ต้องยอมลดอะไรบางอย่างแล้วความรักของคุณอาจจะพัฒนาได้ในช่วงเดือนนี้เลยเพราะไพ่สรุปเป็นไพ่ของความรักที่โรแมนติกเลยนะเพียงแต่ว่ามันก็แล้วแต่คู่แหละชาวราศีกุม หมดคุณก็ไปคบหาแต่ละคนเนี่ยก็ไปคบหากับคนที่มาหลายรูปแบบนะคะดังนั้นก็ต้องดูว่าคุณและเขาเนี่ยพบกันตรงกลางได้เร็วแค่ไหนถ้าพบกันตรงกลางได้เร็วในช่วงเดือนนี้สามารถเปลี่ยนสถานะจากคนคุยไปเป็นคนรักชัดเจนได้เลยถ้าไม่เร็วก็อยู่ในจุดที่พยายามอยู่มันก็ดูว่ามันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าไพ่สรุปก็เป็นไพ่ที่สวย สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ สถานการณ์สำหรับคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอันนี้ค่อนข้างที่จะราบรื่นเลยนะคะไปด้วยกันได้ดีมีการปรับตัวเข้าหากันได้ดีก่อนหน้านี้ถ้าเคยมีอะไรที่ไม่สมดุลถ้าเคยมีอะไรที่ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันจะมีการปรับตัวมีการปรับความเข้าใจกันได้ดีด้วยไพ่ Temperance แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่2ใบนี้คือไพ่ของการที่คุณทั้งคู่น่ะเป็นคู่กันแล้วมันก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้เป็นวัฏจักรมันไม่มีทางที่มันจะแยกออกจากกันไปไหนได้ง่ายๆดังนั้นมีปัญหาอะไรก็ต้องหันกลับมาเพื่อคุยกันแล้วเดือนนี้คุยกันดีไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลยนะคะเดือนนี้เป็นเรื่องของการมุ่งมั่นในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนกันแล้วก็เป็นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วมีการคุยกันเรื่องของการแต่งงานหรือบางคนอาจจะไม่ได้มองว่าจะต้องมีพิธีแต่งงานเพราะว่าสมัยนี้แล้วบางครั้งบางคนก็คิดว่าแต่งงานมันเป็นเรื่องของสิ้นเปลืองสำหรับบางคนที่ไม่ได้พร้อมเรื่องการเงินมากนักแต่เป็นเรื่องของการวางแผนอนาคตครอบครัวร่วมกันการวางแผนอนาคตครอบครัวไม่จำเป็นต้องมีพิธีแต่งงานนะคะก็คือการใช้ชีวิตร่วมกันการวางแผนการเงินร่วมกันว่าเราจะใช้เงินอย่างไรจะมีเงินกองกลางอย่างไรนะคะมีการคุยกันที่อห่อหมกไปในทิศทางที่ดีแถมบางทีนะคะยังมีการสร้างเงินสร้างรายได้ร่วมกันด้วยนะนี่คือภาพของการทำงานแล้วก็ภาพของการสร้างเงินนะคะเงินเก็บของแต่ละคนเนี่ยกำลังมองดูแล้วว่าจะเอามาลงทุนร่วมกันอย่างไรเพราะฉะนั้นบางคู่อาจจะลงทุนร่วมกันทำธุรกิจหรืออาจจะลงทุนร่วมกันซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันอะไรก็ได้นะคะเป็นเรื่องของการสร้างชีวิตความรักให้มันผูกพันกันยิ่งขึ้นให้มันแน่นแฟ้นให้มันมั่นคงกันยิ่งขึ้นแล้วก็ไพ่สรุปไพ่จบสวยมากบางคนนะคะมีเกณฑ์นะสำหรับใครที่อยากมีลูกก็มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์มีบุตรในช่วงนี้หรือถ้ามีลูกอยู่แล้วก็จะมีความสุขกับการเลี้ยงลูกร่วมกันลูกเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักในช่วงเวลานี้อห่อหมกกับเราดีลูกไม่ดื้อแล้วก็ตัวเรากับคนรักก็คุยกันเรื่องลูกได้อย่างมีอห่อหมกกันดีค่ะคือไม่ขัดไม่เถียงกัน ไพ่สรุปสวยนะคะ เป็นความปึกแผ่น เป็นความมั่นคงในชีวิตความรักของคุณที่ก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ก็คือถ้าเป็นแฟนกันก็เริ่มคุยในเรื่องของการสร้างครอบครัวสร้างฐานะ ถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันแล้วแต่งงานกันแล้ว ก็มองไปถึงการทำงานร่วมกัน การวางแผนลงทุนอะไรบางอย่างร่วมกัน เพื่อทำให้ชีวิตนั้นมันรุ่งเรืองด้วยกันทั้งคู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ Meb eBook นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ